นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับเพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elastic Shop นะครับตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Luna Origin นะครับวันนี้จะมาพูดถึงอาวุธ 71 นะครับถ้าเกิดสมมุติ 10 ดาวบวก 9 เท่าไหร่ใช่ไหมครับพลังโจมตีจะอยู่ที่ 24,000 นะครับดูของหมีได้เลย ธนูเก่าหมีแค่ 16,000 เองนะเห็นไหม บวก 10 ก็จริงแต่ว่ามันแค่อาวุธ 56 นะครับแล้วก็ 5 ดาวเองนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือ 56 เราก็เปลี่ยนทีเดียวก็ 20 เวลไปเลยก็ได้ถูกไหมครับมันจะได้บวกแท็กเยอะๆก็คือเอาง่ายๆนะสอบต่อไปขั้น 76 81 86 หรืออะไรก็แล้วแต่แบบห่างกันประมาณสัก5 ถึง 10 เวลอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆทำได้ 10 ดาวก็ค่อยตีบวกประมาณนี้นะครับแต่เราควรเน้นของ 10 ดาวนะ มันตีบวกแล้วมันอยู่ยาวไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยเนาะ ต่อไปจบไปในส่วนเรื่องอาวุธ 71 พลังโจมตีเท่าไหร่นะครับเผื่อใครอยากจะทำ10 ดาวก็จัดไปได้นะครับ ต่อไปมาพูดถึงเดี๋ยวมีขออนุญาตแจก 52 โค้ดก่อนแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวหมีจะก๊อปทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะสำหรับใครที่ พลาดโค้ดไหนตอนนี้มันมีแค่ 52 โค้ดหมีเช็คมาแล้วตอนนี้ยังไม่มีโค้ดใหม่นะ ต่อไปก็คือเรื่องการเปิดอันนี้คนถามมาเยอะมากนะจริงๆหมีรู้มาตั้งแต่แรกแล้วรู้ตั้งแต่ประมาณ 5 วันแรกก็แหละตอนที่หมีแนะนำสอนการปั๊มเพชรแต่ว่าหมียังไม่อยากบอก เหตุผลเพราะว่ากลัวตลาดแตกด้วยแหละตอนนั้นนะแต่คือตอนนี้มันมี คนลงวิธีทำเยอะนะครับทุกบอร์ดเลยมีหมดตอนนี้เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่เรื่องความลับเลยใช่ไหมอันนี้นี่หมีก็จะขออนุญาตแชร์ให้ฟังแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากทำนะครับวิธีการเปิดบอทอันนี้อยู่ที่เครื่องคอมเพื่อนๆเลยถ้าเกิดสเปค แรงๆหน่อยอย่างเงี้ยเปิด30 จอก็ได้40 จอก็ได้มันมีวิธีทำที่ง่ายมากเดี๋ยวหมีจะบอกแบบละเอียดให้ฟังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตแปะให้ดูก่อนเลยกันอันนี้มีคนลงตามบอร์ดนะ อันนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วเอาง่ายๆนะเดี๋ยวหมีพูดให้ฟังเลย สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆไหว10 จอใช่ไหมเพื่อนๆก็เปิดหมดเลย10 จอแล้วทำยังไงใช่ไหมครับก็จิ้ม quest หลักเลย quest หลักก็คือ quest ทองตรงนี้เห็นไหม จิ้ม quest หลักครับแล้ว quest หลักเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะเดินไปทำเองยาวเลยถูกไหมครับ ก็แค่นั้นเองเสร็จเลยเห็นไหมสำหรับการเปิดบอร์ดตั้งแต่เลเวล1โผล่มาเนี่ยเพื่อนๆจิ้ม quest หลักเลยอย่าลืมอย่างหนึ่งตีบวกอาวุธอย่างเดียวพอครับเอาบวก6บวก7แล้วก็อาชีพยิงไกลพวก Dark Wizard หรือว่าธนูจะได้เปรียบ หลังจากที่เพื่อนๆจิ้ม quest หลักเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆปล่อยตัวนั้นไปเลย5ชั่วโมงอย่าลืมซื้อยาทิ้งไว้ในตัวเยอะๆด้วยนะครับ นั่นแหละประมาณ5ชั่วโมงมันจะเลเวล40ถ้าเกิดเพื่อนๆมี10จอก็อย่างที่หมีบอกเริ่มมาเลเวล1ก็ไปกด quest หลักเดี๋ยวมันก็จะไปตี quest หลักของมันยาว5ชั่วโมงก็คือ40ถูกไหมเพื่อนๆก็เข้าเกมมาทำตัวหนึ่งเปิดจอหนึ่งเปิดจอหนึ่งเปิดจอหนึ่งทำทั้งหมด40เครื่อง เอาอยู่ที่ว่าคอมพิวเตอร์เพื่อนๆไหวแค่ไหนสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆทำ10ตัวใช่ไหมตอนที่เลเวล40เนี่ยมันจะได้เพชรฟ้าขายของเนี่ยรวมๆทั้งหมดประมาณ600ถึง 1,000 เพชรแต่ถ้าเกิดตอนนี้ที่หมีบอกอะราคาเพชรไม่น่าจะถึงแล้วแหละคิดว่าน่าจะเหลือประมาณ300ถึง500อยู่ที่เซฟนะถ้าเกิดเซฟคนปั๊มน้อยอะ ราคาพวกราคาของราคาหินมันก็จะไม่ค่อยตกเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเซฟไหนที่คนอัดกันเยอะก็ตอนนี้คือถูกแบบ พูดว่าไงดีอะติดเลี่ยดินเลยมั้ง ลองดูอย่างเซฟหมีก็ได้มั้งแต่คือนี้หมีจะบอกก่อนนะหมีไม่ได้ทำเลยนะ เพราะว่าหมีทำอยู่ตอนนี้ประมาณ10เกมหมีไม่สามารถมีเวลามานั่งทำอะไรพวกนี้ได้ครับแบบหมีเล่นเกมนี้ชั่วโมงนึงเสร็จหมีก็ต้องไปทำอีกเกมหนึ่งนะ แต่นี่คือคนถามมาเยอะอ่ะเห็นไหมในเมื่อถ้าเกิดสมมุติเรามาดูราคาของแล้วแต่เซฟหมีก็ยังถือว่าแพงอยู่นะเห็นปะหินเสริมแกร่งเนี่ยมาตกชิ้นหนึ่งก็คือ20อยู่เลยเห็นไหม เอ้ย อันนี้ถูกโคตรแล้วเมื่อก่อนตอนแรกก้อนละ20ตอนนี้เลยตกก้อนละ10เลยเห็นไหม20 200เห็นไหมราคาหินพวกนี้มันจะตกลงมาเยอะเลยครับข้อดีก็ข้อดีของการทำแบบนี้มันจะทำให้ ใบตีบวกถูกครับแล้วทีนี้ผู้เล่นจะตีบวกง่ายมีจะใช้คำว่าตีบวกง่ายยิ่งบวกตั้งแต่บวก7นะถึงบวก15ไปเขาใช้หินตีสูงกันหมดแหละถูกไหมครับ มองมันมีประโยชน์2ข้อก็คือว่าข้อแรกก็คือ คนที่ไม่อยากเติมเงินใช่ไหมก็แค่เปิด10จอตัวหนึ่งก็ได้อ่ะมีตีไปตัวหนึ่งตกประมาณ600เพชรนะกันอ่ะตัวหนึ่ง600เพชร10จอก็6,000เพชรถูกป่ะ ถ้า50จอก็ 30,000 เพชรมีพูดถูกไหมครับถ้า50จอนะแต่คืออย่างที่บอกมันอยู่ที่ราคาของตลาดด้วย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยากจะทำขายก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆ อันนี้หมีให้ดูเพื่อนหมีก็ได้อ่ะหมีแปะให้รูปให้ดูเห็นไหมเขาเปิดที40 50จอมีเห็นเขาขายไปได้ 4-5 หมื่นแล้วมั้งมีเห็นเขาบอกนะแต่ว่าตัวหมีไม่ได้ทำเลยนะคือเอาง่ายๆเพื่อนๆลองดูเลเวลหมีเลยเห็นไหมแค่62คือหมีเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะหมีไม่ได้เล่นเต็มที่เพราะว่าไม่รู้ดิเริ่มมาเกมนี้ตั้งแต่ช่วงแรกหมีดูแล้วไม่น่าจะไอ้นี่ว่ะ <laughs> เลยเล่นตามมีตามเกิดดีกว่านะครับ อันนี้ก็ตอบคำถามไปนะสำหรับคนที่กะว่าจะทำตามเนี้ยอ่ะถ้าถามโปรแกรมอะไรดีสุดใช่ไหมหมีแนะนำ LD Player หมีปกติถ้าเกิดหมีจะเปิดทิ้งหมีก็เปิดใน LD Player ในคอมไม่เคยหลุดเลยนะ LD Player ดีมากอันนี้ต้องบอกนิดนึงถ้าเกิดคิดจะเปิด 40-50 จอ LD Player เลยสบายไม่ต้องมานั่งดูบ่อยพอดีเขาจ้างก็ต้องขอโปรโมทซะหน่อยหนึ่งละกันไม่ใช่นะ ก็ส่วนของส่วนอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ดูลองดูในภาพแผ่นได้เลยเห็นป่ะมันจะมีบอกแบบละเอียดเลย อันนี้คือมีคนลงไม่ได้หมีทำนะ คือตอนนี้เขาเอาใบแจกกันทั่วบอร์ดทั่วบ้านทั่วเมืองหมดแล้วทุกคนจะรู้กันหมด อันนี้เพื่อสมมติถ้าใครไม่ได้เข้าบอร์ด และอยากรู้วิธีทำก็ลองฟังที่หมีพูดได้ครับ แล้วลองไปทำดู ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวหมีสรุปให้ฟังเลยโหลด LD Player ซะ พอโหลด LD Player เสร็จก็ลองดูสเปคเครื่องเราก่อน ว่าเราเปิดไหวเท่าไหร่เพื่อนๆก็ลองเปิดหลายๆจอขึ้นมาก่อน ถ้าเกิดได้ 10 จอก็ 10 จอไป เพื่อนๆก็แค่เปิดตัวมาตัวหนึ่งใช่ไหมเลเวล1แล้วกด quest หลักมันจะวิ่งยาว เพื่อนๆมี 40 จอที่สมมุตินะ เพื่อนๆก็กดเลเวล1ครับ quest หลักทุกตัวเลย 50 จอถูกไหมเสร็จแล้ว 5 ชั่วโมงเพื่อนก็มาดูมันก็จะเลเวล40 แล้วเพื่อนๆก็ไปทำเลยครับ เอาตัวเด็กไปประสาน6อย่าลืมใส่ 52 โค้ดนะต่อ ID ถ้าใส่ 52 โค้ดเนี่ยเพื่อนๆจะได้เงินถึง 4.5M อันนี้หมีลืมแนะนำนะครับ เสร็จแล้วเอาตัวเด็กไปประสาน 60 อันจะได้หินตีประดับแสง หินตีอาวุธแสง แล้วก็หินป้องกันแสง แล้วก็ใช้เอาไปในการประสาน 60 รอบใช้ 120 ก้อน แล้วจะได้หินอาวุธเล็ก 30 ก้อน ถ้าเกิดเพื่อนๆทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆต้องไปขายในตลาด แต่อย่างที่หมีบอกราคาตลาดแต่ละเซฟไม่เหมือนกันนะ บางตลาดก็ถ้าคนทำเยอะก็ถูก ถ้าคนทำน้อยก็แพงนะครับ อันนี้อันว่าหมีพูดหมดเปลือกแล้วเพื่อนๆก็ ลองไปคำนวณแล้วกัน เอาต่อไปสุดท้ายแล้ววิธีการขายใช่ไหมก็เอาแบบตัวอย่างเดี๋ยวหมีแปะรูปให้ดูอีกที ง่ายๆนะสมมุตินะ อันนี้มีสมมุตินะ แต่คือตัวหมีไม่ได้ทำตัวเด็กนะ ไม่มีเลยมีแค่ตัวหลักตัวเดียว แต่อันนี้คนถามก็เลยบอก วิธีทำก็คือสมมุติถ้าเกิดหมีเปิด10จอใช่ไหมแบบ ตัวเด็กทุกตัวอย่างเงี้ย ตัวเด็กทุกตัวมีเพชรฟ้าใช่ป่ะคนละพันคนละพันอันนี้สมมุติมี10ตัวก็คือ10,000ใช่ไหมก็เอาเงินตัวเด็กมารวมกันก่อน หรือว่าเพื่อนๆจะเอาตัวหลักอะตั้งขายก็ได้ครับเนี่ยตั้งขายเนี่ยในนี้เลยเนี่ย อย่างเช่นเพื่อนๆก็หาขายหินอะไรก็ได้เนี่ยผมว่าหินพวกนี้มัน200ก้อนมันแค่ได้แค่20ฟ้า มันไม่มีคนซื้อเพื่อนๆอยู่แล้วเห็นป่ะเพื่อนๆก็ตั้งเลยหินเนี่ยเม็ดเดียว 1,000 เพชรฟ้าใช่ไหมแล้วก็ตัวเด็กที่ได้เพชรฟ้าเนี่ยจากการทำเนี่ยตอนเลเวล40เนี่ยได้ 1,000 เพชรฟ้า อันนี้สมมุติเพชรฟ้า 1,000 นะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะตกกว่า600แหละ แล้วเพื่อนๆก็ตั้ง 1,000 เพชรฟ้าแล้วก็เอาตัวเด็กดึงครับ แล้วแค่นี้เงินเพชรฟ้าจะเข้าตัวหลักหมด และอันนี้คือวิธีเดียวกับที่วิธีที่เพื่อนๆจะไปขายเงินก็เหมือนกัน อย่างเช่นแบบ อันนี้เพื่อนๆเราไปดูในบอร์ดเองแล้วกัน มันมีคนทำเยอะนะ ก็คือ ตั้งขายเลยเพชรฟ้า ผมอยู่เซฟไหนเสร็จแล้วก็จะมีคนมาคุย แล้วก็ คุยกันตกลง สมมติเขาซื้อเรา 5,000 เพชรฟ้า ก็ให้คนที่เขาจะซื้อเราอ่ะ สมมุตินะเขาซื้อ 5,000 เพชรฟ้า ก็ขายรูปอความารีนเนี่ยก็ตั้งเลย 5,000 เพชรฟ้า เสร็จแล้วเซฟรูปเสร็จเพื่อนๆก็เอาส่งมาให้คนที่เรา ที่เราจะซื้อเพชรฟ้าเขาอะให้เขาดึงแค่นั้นเองจบเลยเว้ยเนี่ยวิธีการทำก็ง่ายๆแต่ว่ามันต้อง save เดียวนะถ้าเกิดคนละ save จะไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันเพราะว่าคำถามที่คนถามเยอะนะ คือจากใจหมีก็ไม่ได้อยากมาพูดอะไรมากนะแต่ว่าคืออันนี้คนถามเยอะก็มาสรุปให้ฟังว่ามันสามารถทำได้จริงครับมันทำได้จริงตั้งแต่3วันแรกมีคนทำวิธีนี้มาตั้งแต่3วันแรกแล้วหมีก็รู้แต่หมีไม่ได้ทำนะทุกวันนี้นะเปิดยังเปิดจอเดียวแล้วก็ยังรู้สึกว่าเปิดบ้างไม่เปิดบ้างขี้เกียจ เพราะหมียังไม่แน่ใจเลยว่าเกมนี้หมีจะเล่นนานหรือเปล่า <laughs> ดูทรงสภาพเกมแล้ว นั่นแหละก็เผื่อจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วหมีจะมีผลงานอัปเดตทุกวันแล้วเจอกันนะครับ